เอ้ย สวัสดีนะครับผมลิ้มคลองสานนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับมาชมพระเครื่องแล้วก็ออฟฟิศผมนะครับวันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมได้เปิดตัวในช่อง YouTube นะครับอยากจะแนะนำตัวตนของผมใครที่ยังไม่รู้จักตัวตนของผมหรือยังไม่รู้จักตัวเป็นๆของผมเดี๋ยวได้รู้จักครับผมเชิญติดตามได้เลยนะครับอันนี้ออฟฟิศผมนะครับ อันนี้เป็นภายในบรรยากาศออฟฟิศนะครับมีลูกน้องทำงานแต่พอดีเป็นช่วงเที่ยงครับลูกน้องไปทานข้าวกันหมดครับเหลือนางขยันอยู่คนเดียว <laughs> ก่อนอื่นต้องสักการะก่อนนะครับนี่ครับ ออฟฟิศผม LCS Tool นะครับเป็นบริษัทที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องมือผลิตจิวเวลรี่นะครับแล้วก็พวกเครื่องมือทำทองต่างๆนะครับความเป็นมาของลิ้มคลองสานก็คือสมัยก่อนเนี่ยผมทำงานเป็นลูกจ้างครับต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเรียนมาน้อยนะครับทำงานตั้งแต่อายุ 13 ก็ขับวินมอเตอร์ไซค์เป็น messenger ส่งของเป็นกระเป๋า2แถวนะครับแล้วก็มาทำงานพวกส่งของต่างๆนะครับเพราะว่าด้วยต้นทุนชีวิตที่ไม่ค่อยสู้ดีก็คือพูดง่ายที่บ้านไม่ได้รวยอะไรนะครับก็ปากกัดตีนถีบมาผมจำได้ว่าที่แรกที่ไปทำเนี่ยเดือนละ600 บาทเป็นช่างทำผ้าเบรกนะครับอยู่ที่ ศูนย์การค้าวรรัตน์นะครับก็ทำมาได้สักพักหนึ่งก็ออกแล้วก็หาประสบการณ์การทำงานมาเรื่อย ทำไมผมถึงทำมามีบริษัทเป็นของตัวเองได้เพราะว่าพอเราเริ่มมีเขาเรียกเราเริ่มอายุมากขึ้นเราเริ่มมีความคิดมากขึ้นเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเรายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยชีวิตเราเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นแล้วเราชอบอะไรเราก็เลยหาตัวตนของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอตัวเองคือเราเป็นคนชอบขายเราเป็นคนชอบงานขายเราเป็นคนชอบคุยชอบพูดผมก็เลยทำงานอยากเป็นเซลล์แต่ก็หาโอกาสไปสมัครเป็นเซลล์นะครับพอดีมีเฮียคนหนึ่งเขาสนใจอยากจะได้ เด็กส่งของจะทำไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าเด็กส่งของเนี่ยผมเบื่อแล้วผมไม่อยากทำแล้วผมทำมาหลายปีแล้วแล้วเขาก็เลยถามผมว่าผมอยากทำอะไรผมก็เลยบอกว่าผมอยากเป็นเซลล์เขาก็บอกให้ลองไปคุยดูเขาก็ให้เบอร์โทรผมมาผมก็โทรไปปุ๊บก็นัดเจอกับเฮียผมก็ไปคุยกันพอคุยกันเสร็จปุ๊บก็บอกว่าขออยากทำเป็นเซลล์ได้ไหมเขาก็บอกโอเคงั้นคุณลองไปส่งของดูก่อนเขาก็ให้ผมส่งของอยู่ประมาณ20กว่าวันนะผมจำได้ว่าเป็นเดือนพฤศจิกาแต่ผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรเพราะมันนานมากแล้วหลายสิบปีแล้วก็ส่งของอยู่ประมาณ23วันนะเหลืออีก7วันที่เหลือเขาโยนกระเป๋าใบหนึ่งมาให้ผมเจมส์บอนด์เป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์สมัยก่อนแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็มีรายชื่อลูกค้าแต่ก็ไม่ได้บอกลูกค้านะว่าเป็นยังไงก็มีรายชื่อลูกค้ามาให้แล้วให้ผมโทรไปจัดการเองผมก็โทรไปติดต่อดีลงานทุกอย่างเองนะครับก็7วันตอนนั้นผมทำยอดได้ประมาณ 400,000 กว่าก็หลังจากนั้นผมก็ติด turn ยาวเลยเป็นเซลล์ยาวมาในวงการจิวเวลรี่นะครับก็คือ 8-9 ปีเนี่ยผมก็ทำอยู่ที่นั่นมาตลอดแล้วก็ตอนหลังเราก็ออกจากบริษัทแล้วเราก็มาเปิดบริษัท รับงานจากลูกค้า มาเป็นพวกช่างฝังช่างแต่งพวกนี้นะครับทำได้แค่ปีเดียวครับเงิน 600,000 กว่าผมเหลืออยู่ 20,000 ครับ เจ๊งหมดไม่เป็นท่าเลยครับตอนนั้นผมรู้สึกแย่มากแล้วก็ ไม่รู้ชีวิตช่วงนั้นตอนนั้นมืดมนไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าด้วยเงินที่เหลืออยู่ 20,000 ผมก็เลยให้แฟนกลับไป 10,000 แล้วเหลืออยู่ 10,000 บาทผมก็คิดอะไรไม่ออกตอนนั้นพูดตรงๆนะก็เอาไปซื้อเสื้อวินมาขับเหมือนเดิมกลับเขาเรียกสูงสุดกลับมาสู่สามัญอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาขับวินนะครับขับช่วงนั้นขับไปอยู่สักพักหนึ่งก็มาเจอเพื่อนเก่าแต่ว่าไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็ตอนก็เจอผมกำลังขับวินอยู่ผมก็ดีใจก็ทักเพื่อน เพื่อนทักผมว่าไงรู้ไหมครับเพื่อนผมเห็นผมขับวินแล้วก็ทักผมว่าเฮ้ย ไอ้ลิ้มเดี๋ยวนี้มึงใฝ่ต่ำอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหตอนนั้นผมเบลอร์มากเลยผมเจอคำนี้เข้าไปนี่ ผมนึกไม่ออกเลยว่าผมจะต้องทำยังไงต่อผมเบลอถึงขนาดไหนรู้ไหมครับเบลอถึงขนาดว่าลูกค้าเนี่ยที่ผมกำลังรอขับวินมอเตอร์ไซค์แล้ว รอลูกผู้โดยสารที่จะมานั่งซ้อนท้ายเนี่ยผมถามเขาว่าจะไปไหนครับเขาบอกว่าไปท้ายซอยครับแล้วผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยขับไปสักพักหนึ่งจนประมาณถึงกลางซอยผมก็จะหันมาถามเขาว่าจะลงตรงไหนครับผมเนี่ยหันหลังเข้าไปปรากฏว่าผมวิ่งรถเปล่ามาลูกค้าไม่ได้ขึ้นมาด้วย ตกใจเฮ้ยเราขับรถเปล่ามาคือมันสมองช่วงนั้นมันคิดอะไรเยอะแยะมากมายสุดท้ายเราก็มาค้นหาคำตอบว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้งั้นเราก็ลุยใหม่หลังจากนั้นผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตาสมัครงานลองไปเป็นเซลล์ตามบริษัทจิวเวลรี่ทุกที่เริ่มจากเงินทุนตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมใช้เงินทุนประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับแต่ผมโชคดีตรงที่ว่า ผมเป็นเซลล์ที่มีลูกค้าชอบลูกค้ารักเพราะว่าในตัวเรามันมีความรับผิดชอบมีลูกค้าให้โอกาสผมโทรไปบอก ลูกค้าอยู่คนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมก็ต้องบอกเขาว่าเขาเปรียบเสมือนพ่อผมคนที่สองนะครับอยู่เชียงใหม่แต่ลูกค้าเจ้านี้เป็นลูกค้าที่เข้ายากมากอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมเคยสมัยตอนเป็นเซลล์เนี่ยผมไปหาเขา7 ครั้งเนี่ย7 ถึง 8 ครั้งเนี่ยผมจำได้เลยนะฮะผมไม่เคยได้เข้าไปนั่งในบ้านเขาเลยนะครับเขายืนคุยอยู่กับผมอยู่แค่ตรงหน้าบ้านเท่านั้นแล้วก็ บอกผมคำเดียวว่าอ๋อ เขามีซัพพลายเออร์ประจำอยู่แล้วโอเคผมก็ไปครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครั้งที่สองผมก็ไปแวะเวียนหาเขาอีกครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนโอกาสมันเปิดรับให้ผมตรงที่ว่าครั้งที่8เนี่ยพอเอิญว่าผมเข้าไปเสร็จแล้วเครื่องเขามีปัญหาผมก็เข้าไปดูแลแล้วก็เอาเครื่องเขามา service นั่นนะครับหลังจากนั้นอ่ะ ผมก็เลยได้เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขาแล้วตอนที่ผมโทรไปบอกว่าเฮียครับผมจะออกมาทำบริษัทเองแล้วนะครับเขาก็ช่วยเหลือผมนะครับแต่คือผมเคยคุยกับเขาก็บอกเขาไม่ได้ช่วยอะไรผมที่ผมเป็นได้เนี่ยเพราะว่าผมเก่งแต่ผมก็ยังรำลึกถึงบุญคุณเขาเสมอว่าถ้าไม่ใช่เพราะเฮียก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกันเพราะว่า เขาซื้อของผมเนี่ยก่อนจะวางหูทุกครั้งเนี่ยเขาจะถามผมคำนึงว่าผมมีเงินไหมผมก็จะได้แต่หัวเราะแห่เขาก็จะรู้แล้วว่าผมไม่มีเงินเขาก็จะโอนเงินค่าสินค้ามาให้ผมเลยนะครับสมมุติเขาสั่งผม 50,000 เขาโอนมาเลย 50,000 แล้วผมก็จะส่งสินค้าไปที่เหลือกำไรผมก็จะเก็บเอาไว้ผมก็จะสะสมอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนวันนึงเราเริ่มขยายมีเงินทุนมากพอเราก็เริ่มเจาะลูกค้าเจ้าอื่นเพิ่มมั่งเพิ่มมั่งจน วันหนึ่งเราก็ได้มาเป็นบริษัท LCS Tool อย่างที่เห็นณปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นพอสังเขปนะครับ ส่วนถามว่าแล้วเป็นมายังไงถึงเข้ามาในเรื่องของความเป็นลิ้มคลองสานได้ในเรื่องของพระเครื่องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเครื่องเนี่ยผมอ่ะชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนสมัยเป็นเด็กๆแล้วฮะจนอยู่มาวันหนึ่งผมเริ่มมาศรัทธา พระเครื่องสายหลวงปู่โต๊ะกับสายหลวงพ่อวงแล้วก็ไปเช่าพระที่เราเก็บเนี่ยบางอย่างเนี่ยราคาเราโดนอัดมาเราโดนเก๊มาบ้างเราโดนซ่อมมาบ้างเราโดนหลายๆอย่างจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะเก็บอย่างเงี้ยมันไม่ได้ละเพราะฉะนั้นทำไงอ่ะผมก็เลยมองว่าถ้าเราอยากเป็นพระ เราก็คงจะต้อง เข้าไปสัมผัสกลิ่นไอในบรรยากาศพระละประกอบกับว่าเผอิญว่าช่วงหนึ่งของทางบริษัทเนี่ยแฟนผมเขาเริ่มสามารถทำงานแล้วก็ดูแลงานของบริษัทได้เป็นบางส่วนละผมก็เลย ผันตัวเองลองไปสัมผัสบรรยากาศของคำว่าเซียนพระดูว่ามันเป็นยังไงก็เอาพระที่ซื้อมาเนี่ยลองวางขายดูปรากฏว่าขายแทบไม่ได้เลยเพราะว่า ราคาที่เราซื้อมาขนาดเราบวกกำไรแค่1,000 2,000สมัยก่อนนะครับมีแต่นักเล่นต่อขาดทุนหมดเลย เราแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นต่อไปนี้ฉันต้องเป็นพระแบบจริงจังละ ก็เริ่มที่จะเช่าพระบางอย่างที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็นมาเริ่มศึกษามาเริ่มดู มาค้นหามาหาคำตอบด้วยตัวเองว่าพระมันดูกันยังไงอาศัยดูข้อมูลจากในหนังสือบ้างอาศัยดูข้อมูลจาก ในคนฟังบ้างครูพักรักจำบ้างเขาฟังกันอยู่ในนั้นมันก็จะได้ความรู้เยอะฮะได้ครูพักรักจำได้เห็นพระได้อะไรเงี้ยเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเก็บสะสมพอเราเริ่มเก็บพระมากขึ้นมากขึ้นตอนนี้เราก็ทำสิ่งที่ชอบให้เป็นรายได้ทำสิ่งที่ชอบให้เป็นอาชีพนะครับผมก็เลยมองว่า มันก็เป็นอาชีพที่ดีนะแล้วก็เป็นรายได้ที่ดีและอีกอย่างหนึ่งเราก็เล่นพระซื่อตรงไม่ได้เล่นพระแนวเทาๆคือที่ผ่านมาเราเคยเป็นนักสะสมเราโดนอะไรมาเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่อยากให้คนที่มาเก็บสะสมเหมือนเราโดนเหมือนเราเพราะนั้น คอนเซ็ปต์ของเราในการเล่นพระเช่าพระเราเกลียดอะไรเราอย่าให้อย่างนั้นเขาเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าให้อย่างนั้นเขานะครับผมมองว่าผมไม่ชอบพระซ่อมผมไม่ชอบพระเก๊เพราะนั้นผมก็จะไม่ขายพระซ่อมไม่ขายพระเก๊นะครับเพราะนั้นนี่คือปณิธานแล้วก็แนวทางในการเล่นพระของผมนะครับเล่นพระมาอยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้รับโอกาสจากพี่ๆได้รับมอบหมายให้ไปเป็นกรรมการประกวดพระ อยู่ในสายของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับก็พยายามเข้าไปทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับอันนี้คือหน้าที่หลักๆในการเล่นพระของผมนะครับแล้วก็ พระที่ผมเปิดเนี่ยก็คืออยู่ที่ ผมมีร้านนะครับอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับตู้ B88 นะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนี่ยไปเยี่ยมชมร้านอยู่ที่ห้างนะครับอันนี้ก็เป็นพระตัวอย่างที่ผม ได้เอามาลองให้พี่ๆเพื่อนๆลองชมดูแล้วก็อันเนี้ยเป็นพระทั้งหมดที่ผมเก็บสะสมมานะครับพระพวกนี้เป็นครูผมนะครับกว่าจะมีเท่านี้กว่าจะมีแบบนี้ ใช้เวลาแล้วก็เจ็บมาเยอะ โดนมาก็พอสมควรแล้วอันเนี้ยผมไม่เคยเอามาโชว์หรือว่าเอามาลงอันนี้เป็นครั้งแรกที่เอามาลงในคลิปเปิดตัวของ YouTube นะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองชมดูนะครับว่า อาจจะไม่เยอะนะครับถ้าเทียบแล้วผมก็เก็บมาลองก็แก๊งไปนะครับเพราะว่า โดนเก๊บ้าง โดนอะไรบ้างบางทีกลับมาซื้อมาปุ๊บเอามาลองส่องเทียบกับดูของตัวอย่าง ไม่เหมือนเราก็โยนทิ้งกระป๋องไป ถือว่าผมจะมีกระป๋องอยู่ใบหนึ่งครับพอดีไม่ได้เอามาเอาลงมาให้ดูกระป๋องใบนี้ผมจะเก็บเอาไว้เป็นปีต่อปีว่าใน1ปีเนี่ย ผมจะทำงาน แข่งกับตัวเองว่าปีหนึ่งเนี่ยผมจะโดนพระเก๊กี่องค์นะครับ ก็คือถ้าไหนโดนเก๊ผมก็จะหยอดลงกระปุกหยอดลงกระปุกมันเป็นกระปุกของพระเก๊เราจะได้รู้ว่าปีนี้เราโดนมากี่องค์ ปีนี้เราโดนน้อยลงหรือเปล่าถ้าปีต่อไปเราโดนน้อยลงก็แสดงว่าเราพัฒนาการในการดูพระดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเราโดนมากกว่าเดิมก็แสดงว่าเราต้องปรับปรุงใหม่อะไรใหม่โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมตู้ที่ร้านที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานผมกันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับ ครับณตอนนี้เราก็มาถึงพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับชั้น3นะครับแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะพาพี่ๆเพื่อนๆเดินไปที่ตู้นะครับ บรรยากาศวันนี้อาจจะค่อนข้างเงียบนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของมาตรการโควิด -19 นะครับก็อาจจะทำให้คนที่มาน้อยไปสักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอยากจะเช่า หรือให้เช่าพระเครื่องสายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีแล้วก็สายหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับผมยินดีนะครับทั้งรับเช่าและให้เช่านะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาขอคำแนะนำเกี่ยวกับการสะสมพระเครื่องสายนี้ก็สามารถ ปรึกษาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาด้วยความเต็มใจโดยที่ไม่คิดสตังค์นะครับแล้วก็ผ่านไปผ่านมาที่ตู้ถ้าแวะมาทักทายมานั่งดื่มมานั่งทานกาแฟกันได้นะครับผมยินดีให้การต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความจริงใจครับครับและนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคลิปเปิดตัวผมก็อยากจะให้คลิปนี้ออกมาเป็นคลิปที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักสะสมที่เพิ่งอาจจะเริ่มเข้ามาสะสมหรือกำลังคิดจะสะสมนะครับได้มีวิธีการหรือแนวทางในการสะสมอย่างถูกต้องนะครับยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะมีการทำคลิปเพื่อมาสอนวิธีการดูพระนะครับในรุ่นต่างๆนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับ